สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีกรกฎในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะคะ ยกเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ก็ถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะ ดาว ดาวอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ การพยากรณ์ก็จะมีจะอยู่ในช่วงหนึ่งเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ก็ท่านใดเกิดราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ดวงชะตานะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ มีโอกาสเกิดหัวคิดเกิดไอเดียเกิดโปรเจกต์หรือได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ทำในสิ่งที่ตนอยากทำ ทำในสิ่งที่ ที่คุณไม่เคยได้ทำด้วยเช่นกัน มีโอกาสได้บุกเบิก ได้ริเริ่ม ได้ต่อยอด ได้พัฒนาตนเองนะคะ ในสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎนั้น คุณมีโอกาสที่จะเจอสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือชีวิตเนี่ยมีสิ่งที่ตื่นเต้นเร้าใจเข้ามา ในช่วงที่ทำนายเนี่ยนะคะ ทำให้ชีวิตคุณเนี่ยไม่น่าเบื่อ ไม่ซ้ำซาก ไม่จำเจนะคะ หรือจะแปลกอย่างหนึ่งว่าช่วงนี้คุณมักจะมีเสน่ห์กับคนอายุน้อยกว่านะคะ มีเสน่ห์กับคนเด็กกว่าอ่อนกว่านะคะ มีเด็กมีคนอายุน้อยกว่ามาชอบมาจีบก็ได้นะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะแปลว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีหัวคิดมีไอเดียสร้างสรรค์ในการที่จะหยิบจับทำอะไรใหม่ๆ บุกเบิกอะไรใหม่ๆ ริเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือมีการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตนเองเกิดขึ้นนะคะ สร้างสรรค์ในเรื่องของการหาช่องทางการเงินการทองเข้ามาด้วยเช่นกัน พัฒนาตัวเองด้วยเช่นกัน การเงินเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้เนี่ยเงินคุณจะเข้าแบบรัวๆนะคะ มีโอกาสมี มีรายได้เข้ามาอย่างมากมายนะคะ กิจกรรมใดๆก็ตามที่ทำอยู่เนี่ยนะคะ ในเรื่องของงานที่ทำแล้วมันก่อเงินเนี่ย จากที่มันก่อเงินได้มากอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะก่อเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มีโอกาสมีความโชคดีทางการเงินการทองนะคะ ค้าขายอะไรเนี่ยก็มีโอกาสได้ได้ผลกำไร สามารถที่จะกอบโกยเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ก็เรียกได้ว่าอย่างนั้นเลยนะคะ ในช่วงที่เงินจะเข้ารัวๆ มีราบผลในเรื่องการเงินการทอง หรือจะแปลว่าคุณมีเครดิตทางการเงินการทองก็ได้นะคะ ถ้าคุณทำธุรกรรมใดๆเกี่ยวกับด้านการเงินการทองเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองสำเร็จ เช่น ถ้าคุณต้องการที่จะไปกู้ยืมเงินจากสถาบันทางการเงินเนี่ย มีโอกาสอนุมัติผ่าน หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะหาเงินได้มากขึ้น หาเงินได้เยอะขึ้นกว่าเดิม มีเงินไหลเข้ามือคุณมาตลอดเวลานะคะ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็ท่านใดที่ทำงานในด้านของการแบบเป็นการปล่อยเงินกู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ อาชีพตรงนี้มีโอกาสที่จะ มีผลกำไรเข้ามามากขึ้นนะคะท่านที่เป็นแบบ เป็นนักปล่อยเงินกู้อะไรเงี้ยคุณจะมีเครดิตมากขึ้นคือเป็นถ้าเป็นนายทุนก็คือ คุณจะมีชื่อเสียงนะคะเป็นนายทุนก็จะมีคนรู้จักมีชื่อเสียงคุณมีโอกาสมีความร่ำรวยในเรื่องของ อาชีพตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ท่านใดที่ไม่ทำไม่ได้ทำอาชีพตรงนี้นะคะก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะหาเงินไม่ได้มากนะต้องบอกว่า มันจะมีโอกาสที่จะ ทำให้คุณหาเงินได้มากขึ้นมีเงินเข้าไม้เข้ามือมา อย่างมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณจะมีสติปัญญามีความชาญฉลาดมีความรู้ความสามารถในการมองเห็นช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินเพิ่มเติมมองเห็นช่องทางในการทำเงินได้มากขึ้น นะคะช่องทางในการทำเงินในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นงานประจำก็ได้เป็นช่องทางใดๆก็ได้ก็ได้ที่คุณชอบที่คุณรักที่คุณถนัดนะคะหรือเป็นช่องทางใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้นหาเงินเก่งขึ้นมีโชคลาภในเรื่องของการเงินการทองเข้ามานะคะยิ่งคุณมีเป้าหมายยิ่งคุณโปรแกรมจิตในด้านบวกๆในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยยิ่งดึงดูดให้คุณเนี่ยหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วก็จะมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินอย่างไม่ขาดไม้ขาดมือด้วยนะคะเรียกได้ว่าเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะ ถือว่า ต้องมีเข้ามามากขึ้นต้องหาให้ได้มากขึ้นนะคะถ้าในช่วงที่ทำนายเนี่ยถ้ายังขาดเงินอยู่เนี่ยแสดงว่าพื้นดวงชะตาเดิมไม่ค่อยดีนักนะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่า ดวงนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของ คู่ครองคนรักนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎแล้วเนี่ยนะคะในช่วงที่ทำนายเนี่ย คนโสดมีโอกาสเจอเนื้อคู่เจอคนที่เคยร่วมก่อร่วมสร้างกันมากันมาเจอคู่ในอดีตชาติเจอคนที่คบ เจอคนที่คุยกันถูกอกถูกใจถูกคอไปกันได้ไลฟ์สไตล์เดียวกันไปทางเดียวกันความคิดการอ่าน การ เรื่องของ ทัศนคติเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันคล้ายคลึงกันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะก็คนโสดแน่นอนมีโอกาสเจอคนที่ดีเจอคู่ที่ดีเจอเนื้อคู่เจอคนที่เคยทำบุญร่วมก่อร่วมสร้างหรือได้คู่ของคนรักที่มีฐานะมีความมั่นคง ได้คู่ที่ดีนะคะหรือมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณละกันนะคะชาวราศีกรกฎต้องเป็นช่วงที่คุณต้องเจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วแหละนะคะสำหรับคนที่โสดนะส่วนคนโสดท่านไหนที่แบบว่ามีตัวเลือกเข้ามาหลายคนเนี่ยก็ต้องดูดูต้องดูไปก่อนนะคะว่าในช่วงที่ทำนายเนี่ยใครที่ที่พอใช่คู่เนี่ยก็ยังคงมีการพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าใครที่ไม่ใช่เนี่ยก็จะมีเหตุให้ห่างเหิน ยุติความสัมพันธ์ไปเองนะคะ สำหรับท่านที่โสดเรามีตัวเลือกนะคะ แต่ท่านใดที่โสดแล้วไม่มีตัวเลือกยังไม่มีใครเข้ามาเนี่ย มันต้องมีเข้ามาแล้วนะคะ มีโอกาสเจอรักที่ดีนะคะ หรือเจอคนที่มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ มีความรู้ มีความสามารถเข้ามาข้องเกี่ยว อาจจะมาจากทางการงานก็ได้นะคะ ต่อมาคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็แน่นอนนะคะ ในเรื่องความรักก็จะมีความ ดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้น หรือความรักค่อนข้างที่จะ อบอุ่นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้านี่มีคู่ของคนรักที่มีสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ความรักจะเบิกบานมากขึ้น นะคะ แล้วคุณกับคู่เนี่ยก็โฟกัสในเรื่องของการสร้างฐานะทางการ เงินนะคะ การสร้างฐานะครอบครัวนะคะ โฟกัสในเรื่องการหาเงินหาทอง ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ต่อมา ถ้าเป็นในเรื่องของงาน ความรักไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ก็ถือว่ายังอยู่ในมุมที่ดีอยู่นะคะ หรือว่าถ้าคนมีคู่แล้วถ้ามีปัญหาแง่งอนกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับความปรับใจกันพูดคุยกันปรับความรู้สึกกันได้นะคะ ในที่สุด ต่อมาถ้าเป็นในเรื่องของงานช่วงนี้ชาวกรกฎเนี่ยเรื่องงานเนี่ย งานเนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้นะทำงานใดๆก็ตามเนี่ยแล้วคุณเหมาะมากในเรื่องของการที่ ไปแก้ไขเอางานเอางานที่แบบงานในเรื่องของ งานที่ต้องแก้ไขที่ต้องปรับปรุงเนี่ย คุณจะทำในงานเหล่านั้นได้ดี นะคะ งานที่มันเสียหายแล้วเนี่ยนะคะ หรือมันต้องแบบแก้ไขเนี่ย คือคุณเข้าไปแก้ไขไป ทำเนี่ย มันจะมันจะถูกโฉลกกับตัวคุณ เป็นช่วงที่ งานเสียงานพังงานที่งานที่ต้องซ่อมแซมงานที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอ่ะอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่คุณจะทำมันได้ดี ถ้าเป็นงานในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ถ้าทำงานเกี่ยวกับด้านการต่างประเทศก็จะดี มีโอกาสดีๆในเรื่องของงานไกลถิ่นแดนไกลเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยดวงชะตาก็จะมีประมาณนี้ นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยหรือว่าติดต่อดูดวงมาได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ